เดี๋ยวเราจะมาพับกลีบ ติดกระทงแบบนี้นะคะ เป็นชั้น เป็นกลีบชั้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบตองนี้ปูใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าธรรมดานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะฉีกใบตอง3ขนาดเพื่อที่จะทำเป็น3ชั้นก็คือ ใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวปูก็จะวัดเอาสักประมาณ6 เซน 6 เซนนะคะ 6 ถึง 7 เซน อันนี้ 7 เซนนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็จะทำให้เล็กกว่า นิดนึง นี่นะคะ ปูจะดูจากความยาวตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะ ใช้3อันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะตัด ทั้งฝั่งนี้ออก วิธีการพับนะคะ เดี๋ยวจะพับ ฝั่งซ้ายลงมา แล้วก็ฝั่งขวาลงมา ขวาซ้าย ลงมาให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ ปูจะกดตรงนี้ไว้ เราจะใช้มือของเราสอดเข้าไปด้านในของใบตองตรงนี้นะคะ นี่สอดเข้าไปด้านใน ใช้จับลักษณะนี้ นิ้วชี้อยู่ด้านใน นิ้วโป้งอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับจีบขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆจับจีบขึ้น นี่นะคะ 1ชั้น แล้วก็2ชั้น แล้วก็3ชั้น แบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจับให้ถนัดมือปูก็จะกลับทางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือหนีบไว้ ใช้นิ้วชี้ของเราค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ เหมือนเดิมเลย อันที่1ให้สองฝั่งเขาเท่ากันนะคะ แล้วเขาก็จะสวยเนาะ ใช้นิ้วกดไว้ด้านในด้านนี้เราก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ชั้นที่2ชั้นที่3 ก็จะได้3ชั้นค่ะ ข้างละ3ชั้นแบบนี้เราก็เย็บได้เลย ประมาณนี้ เราจะทำขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาทำเราก็อาจจะใส่เป็นตัวแบบ ตัวพุทวง หรือว่าพับเป็น กลีบเป็นดอกอะไรเสียบเข้าไปด้านในเวลาเราติดเราก็จะดูสวยนะคะ เดี๋ยวเอาแค่2ชั้นก็ได้ค่ะ เราก็ทำเพิ่มอีกอันนึงนะคะ วิดีโอจะได้ไม่ยาวเนาะ2ชั้น อันนี้เราใส่เป็น2ชั้น เราจะเย็บติดกันไปเลย หรือว่าจะติดแยกกันก็ได้ ส่วนอันนี้จะเป็น3ชั้นค่ะ 2ชั้นหรือ3ชั้นก็สวยเหมือนกัน แบบนี้ลองประยุกต์ปรับใช้ดูนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้มาไวไปไวนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ